ข้าพเจ้ามากราบ พระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์อดีตเจ้า คณะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิในเมื่อนี้วันนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคน ที่เห็นภาพเห็นรูปเหมือนพระครูสมบัติพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์อดีตเจ้า คณะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิในเมื่อนี้วันนี้ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ ขอบารมีหลวงปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ก่อตั้งวัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิขอให้ท่านประทานพรอันประเสริฐขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกคนที่เห็นรูปหล่อรูปเหมือนของพระครูขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ ใครเห็นภาพนี้แล้วกราบขอพรพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์อดีตเจ้าคณะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิผ่านทางช่อง YouTube ผ่านทางช่อง Facebook ผ่านทางช่อง TikTok ที่ข้าพเจ้าได้ถ่ายทำในเมื่อนี้วันนี้ ขอให้ ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุขอบารมีหลวงปู่ช่วยผลักดันช่อง YouTube อุดม Channel ทางช่อง TikTok บรวิทย์สองสี่หกสองทางช่อง Facebook บรวิทย์ประทีปเมืองขอให้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลสิบบ้านซาหาบ้านเมืองเป็นการเผยแพร่บารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์อดีตเจ้าคณะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอยู่ที่วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ขอบารมีหลวงปู่ขอช่องของข้าพเจ้ามีคนติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ข้าพเจ้า ขอให้ดังปังๆด้วยค่ะสมกับข้าพเจ้าได้เป็นลูกบ้านในสวนลูกบ้านในวัดในสวนของวัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิด้วยสาธุสาธุสาธุฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทางช่อง YouTube อุดม Channel พิมพ์เป็นภาษาไทยอุดมภาษาอังกฤษ C H A N N E L อุดม Channel ทางช่อง TikTok วรวิทย์สองสี่หกสองทางช่อง YouTube ก็อุดม Channel ค่ะทางช่อง TikTok วรวิทย์สองสี่หกสองนะคะ ทางช่อง Facebook วรวิทย์ประทีปเมืองคอยชื่อเสียงโด่งดังไปไกลสิบบ้านซาหาบ้านเลยคุณนะคะ สาธุสาธุสาธุหลวงปู่ประทานพรมาได้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกการนับแต่เมื่อนี้วันนี้แหละค่ะขอให้มีคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลสิบบ้านซาหาบ้านเลยคุณนะคะ วัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะสาธุสาธุสาธุ มากราบขอพรหลวงปู่เลยนะคะ วันนี้ค่ะ มากราบขอบารมีขอพรหลวงปู่ไปด้วยกันเลยนะคะ ใครเห็นรูปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ รูปหลวงปู่นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ ทางช่อง TikTok บรวิทย์สองสี่หกสองค่ะ ทางช่อง Facebook บรวิทย์ประทีปเมืองนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ขอให้ติดตามกันไปเลยนะคะ ขอเชิญทุกคนมาชมมาเที่ยวงานประจำปี ปิดทองรูปเหมือน หลวงพ่อพระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ มากราบขอพรหลวงปู่ได้เลยนะคะ มานะคะ มากราบขอพรหลวงปู่อยู่ที่มณฑป วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ บรรยากาศอยู่ในมณฑปนะคะ เป็นรูปหล่อของ พระครูสมบูรณ์สาธุวัฒน์นะคะ บรรยากาศค่ะ อยู่ข้างในนี่นะคะ บริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะจัดประดับประดาอย่างสวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูป หลวงปู่นะคะ แล้วก็จะเป็นหิ้งพระให้ผู้คนกราบไหว้นะคะ แต่อยู่ข้างในมณฑปไม่ให้จุดธูปนะคะ แต่มีรูปหลวงปู่ค่ะ อยู่ข้างในมณฑปนะคะ ถัดจากหลวงปู่ไปก็จะเป็นรูปพระนอนค่ะ ปางนอนนะคะ บรรยากาศพาชมอยู่ข้างในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาทนะคะ เป็นบาทจัดเป็นบาทค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ บรรยากาศอยู่ข้างในค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานประจำปีอยู่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ ยินดีต้อนรับทุก